ชื่อสาวหยัง
อ๋อซื้อสาวเพัดสะไม่ บ้านศรีวิไลเมืองไซบัวทอง ขายข้าวต้มขนม
ปัจจุบันนี้มีแฟนแล้วบ่
ปัจจุบันนี้โสด
โสด
อืม จีบได้
จีบได้เนาะ
เออถ้ามาไซบัวทองก็มาอุดหนุนได้ ต้มขนมแซ่บรับประกันเลย
จุดใดที่อยู่นี่
ทางเข้าศึกษา
ตลาดเช้าเนาะ
เฮือน อืม อันนี้ตลาดเช้าตัวนี้
มาคุสบายดีมื้อนี้ก็ยืนอยู่ตลาดเช้าของเมืองไซภูทองพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเลาะตลาดหน่อยนึงไปเบิ่งเพิ่นขายหมากแตงเนาะ
สบายดีสบายดี
เออสบายด
ขายมาแตงีขายมาแตง
โอ้ขายหน่วยเท่าเด้มันแตงนี่เนาะ
ห้าพันสี่หน่วยสิบสามหน่วยสิบ
อ๋อปลูกเองเลยบ่นี่
เออกูเองแน่ชื่อเขาแน่
เออหมักแตงพี่น้อง
ว้าวเลย
<laughs>
ว้าว
ก่อนอื่นก็สิเข้าเลาะเบิ่งตลาดก่อนพี่น้องตลาดเช้าอ่าจุดที่ยืนนี่เป็นตลาดเช้าของเมืองไซบัวทองสบายดี
สบายดี
ขายอย่างนี้จะหมอนี่เนาะ
ซาลาเปา
ซาลาเปาขายเท่าไหร่ไหมคะ
แม่นเลย ก้อนห้าพัน
ก่อนห้าพัน
โดย
เอาสามพันมาขายคู่มือเลยบ่
มาคู่มือเลย
มาคู่มือเลยเนาะ
โดยลงสู้มือ
ตลาดมีคู่มือเลยบ่ตลาด
เออลงสู้มือเลยเด้
ลงคู่มือเลยเนาะ
แม่นลงสู้มือแต่ว่าเลิกไว้
เลิกไวเนาะ
แม่นเลิกไว้แต่ว่าแต่เช้าแล้วลงแต่เช้าแต่ว่าเลิกไว้ขอบใจ
มาขายยังมื้อนี้
หืมขายปิ้งไก่คือเก่า
คือเก่าเนาะ
ไปชื่ออันนั้น
เอองามเนาะ
ธรรมชาติอันนี้
เออ
รถอะไรนี่
เจ้าก็มาขายเครื่องบ่หมดเนาะขายดีเนาะ
นี่จะไม่เหรอ
ย่างอยู่ห่างซื้อ
แน่บ่เอาไอ้เว้ย
เออ
ทำไมอ่ะ
ยังยัง
สบายดีคนงาม
อ่าอาซื้อขนมนี่ซอยแน่
ได้ขายดีอยู่บ่ ได้ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ยังนี่นะยัง
ยัง
อืมอาซื้อซอยแน่ต้องถุงจังใด
โอ้หลายฮ้านแท้เจ้านี่หลายฮ้านแท้
ฮะ
หลายฮ้านแท้บ่
เออนี่ขายให้เอ้ยเอ้ยมาขายแล้วในนี่แหละของเฮาเอาตัวใดซอย
เออ เครื่องก้อนก็ขายบ่
ขาย
ฮะ
ขาย
ก้อนเท่าไหร่
อันนี้ก้อนสองก้อนพันกีบก้อนพันกีบค่าประกันความแสบถ้าบ่แสบมาส่งคืนรถ
ร้อยบ่
ร้อยเลย
ซิมก็บ่ได้บ่
ชิมได้แต่ไรเงิน
เลิศนี่เฮ้ย
กองกองเมืองเพชรฮะกองซิปพันเก้าอะค่ะเออเพราะว่าสวยลุกให้อืมซิปแต่ว่าขายเก้าฮะ
เออ ไม่ได้อยู่เลยคนนมเช้ามาแล้ว
อืม
สั่งเลย
เก้าท่อนพันกีบเนาะ
เออไปซื้อนี่แหละ
ขอบใจ
<laughs> จ้า
ซื้อข้าวต้มขนมบอมบางแบบนี้
ซื้อสาวหยัง
เออซื้อสาวเพชรสมัยบ้านศรีวิไลเมืองไซบัวทองขายข้าวต้มขนม
ปัจจุบันนี้มีแฟนแล้วบ่
ปัจจุบันนี้โสด
โสด
อืมจีบได้
จีบได้เนาะ
เออถ้ามาไซบัวทองก็มาอุดหนุนได้ตรงขนมแซ่บรับประกันเลย
จุดใดที่อยู่นี่
ทางเข้าศึกษา
ตลาดเช้าเนาะ
เฮือน อืมอันนี้ตลาดเช้าตัวนี้
มาคู่เช้าเลย
มาทุกเช้าเลยมาก็เห็นอืมเอาไปเลยอืม
มาทุกเช้าเลย เอาเอาถุงหนึง
ถุงเนาะ
<laughs> ถุงถุงไหนก็ได้
เอาอยู่เนาะคนเดียวเนาะมันจึงจับสบายเนาะ
อะไรก็ได้จะพัน
คือมาสวย
ห้าพันบ่
สิบพันกีบขอบเจอเด้อ
โดย
ถ้าแซ่บแล้วเธอนานมาซื้อน้ำใหม่มาเอาหนุนอีก
บ่ทันซีมือซ้ำจากเซฟบ่เซฟบ่เซฟไปส่งคืนแล้วนี่
แซ่บสิมึงโลด
ฮะเซฟบ่
อืม
โทษเอาขอบใจซะ
โดยขอบใจหลายๆ
พัก
ไอ้แดงเก้าฮะขายบ่เก้าฮะขายดูแลเพชรอะไร
มาเด้อมาเด้อ กำไรกำไรเจ้า
มาฮอดแล้วเลิกไปละคนกันเนาะมาสวายโพด
เจ้าก็บ่มาแต่เช้ามาสายแท้
อืมแม่นเลย
เออ
อ่ะ
อันนี้อะไร
ลูกค้าของเราก็มีแต่คนงามๆ
โอ้ยมาทันแล้ว
เอาทำเสาย่อก้อนเอายันขายบ่ได้
เอาขายกำไรมันดิ
เออ
ขาดทุนมันละแล้วมันแล้ว
ได้แล้วเออ
กำไรแต่ซื้อ
นี่มาแต่บ้านเลอนี่
หน้าปลาค่า
หน้าปลาค่า
อันนั้นกระโชดผู้นั้นน่ะ
เออ โสดบ่
โสดซาเอาโสดซา
อืม โสด <laughs>
เอาเขายังไม่มีหัวมันก็
อยู่ หึ
ห้าหมากสิบพัน
หามาสิบพัน หวานอยู่บ่นี่
หวานอยู่ไหน
หวานเนาะ
อืมอ่าช่วยๆนี่
เอาเอาจากสิบพัน
เอ้ย
มาขายคู่มือบ่
แจงเด้อขายคุณซุมือ
โอ้
บาง
ขายคู่มือปลูกเองบ่
ผู้เองแน่แล้วก็ซื้อน้ำเขาแน่นะ
เออ
เขามือได้เขาขายขายถุง
อ่ะตัวมันเลย
คือว่าแล้วไปได้เงินนะได้เงินล้านเดียว
สู้อุดหนุนเด้อ
อืม
มาเบิ่งแตงก็มาขายจาน
ขอบใจขอบใจ
มาแต่บ้านใด
นักขามนักขาม
มาขามนี่บ่
เจ้าเจ้า
ปลูกเองขายเองเนาะ
เองขายเอง
เดี๋ยวมัน
ขอบใจเด้อ
โดยโดย
เขามาได้ล้านเดียว